สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใหม่ Channel ค่ะ วันนี้นะคะใหม่จะพามาชมตลาดต้นไม้ค่ะ ที่จังหวัดสกลนครใกล้ๆบ้านนะคะ มีพันไม้มากมายเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ขายทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งไม้ประดับไม้สวนค่ะ ไม้มงคล หรือว่าจะเป็นต้นพืชผักต้นผลไม้นะคะ ก็มีเยอะเลยค่ะ ใหม่จะพาเดินชมรอบๆนะคะ ในแต่ละต้นก็จะมีป้ายชื่อและราคาติดไว้ค่ะ นี่จะได้สะดวกแก่การ เลือกชมเลือกซื้อนะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นพรมม่วงนะคะ นี่เลยสวยมากเลย นี่จะเป็นแบล็คเวเลสค่ะ อันนี้จะเป็นตระกูลอโกนิมานะคะ ซับมงคลค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าวัวไทยค่ะ มีดอกเขาจะมีดอกแบบนี้นะคะ สวยมากเลย ส่วนด้านนี้ค่ะ จะมีรวมกันเลยนะคะ ทั้งออมนาคและออมชมพูค่ะ ขายกระถางละ200 บาทนี่ค่ะ นี่ เยอะมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็มาได้ที่สวนลุงแดงนะคะอำเภอโคกศรีสุพรรณค่ะ จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ นี่ค่ะราคา 90 บาทนะคะ ใหม่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็น สุขสมใจปองหรือเปล่านะคะ ถัดมาด้านนี้จะเป็นยางอินเดีย นี่ นะคะ นี่จะเป็นนกยูงมีทั้งเขียวและแดงเลยนะคะ และนี่ค่ะไทรใบสักนะคะ มาเลือกชมกันได้ค่ะ มาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมจะ เป็นพืชที่ปลูกไว้ประดับนะคะ จะเป็นดอกสายหยุดค่ะ นี่คือ ต้นดอกสายหยุดจะมีลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นรักแรกพบค่ะ ใหม่ก็เพิ่งเห็นนะคะ เขาจะมีชื่อรักแรกพบนะคะ จะมีลักษณะแบบนี้เลย มีสีแดงๆแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ด้านนี้จะมี ดอกปีบด้วยค่ะ นี่ค่ะ มีดอกแล้วนะคะ ดอกปีบ สวนกว้างมากนะคะคุณผู้ชม ถัดมาฝั่งตรงข้ามค่ะ นี่ก็ใช่เหมือนกันนะคะ ถัดมาด้านนี้จะเป็น ไม้ที่กินได้นะคะ เป็นต้นไม้เป็นผลไม้นะคะ มีทั้งต้นผักหวาน ต้นละมุด ต้นมะยม อยากได้ต้นอะไรนี่มีหมดเลยนะคะ นี่ ต้นมะม่วง ถัดมานี่จะเป็น ส้มเขียวหวานนะคะ สายน้ำผึ้งค่ะ นี่ค่ะ ราคาก็50 บาทเองค่ะ นี่ ด้านนี้จะมีใบยะนางด้วยนะคะ เผื่อใครสนใจราคา15 บาทค่ะ นี่ค่ะ เยอะมาก ขายไม่แพงนะคะ จะมีมะยงชิดด้วยค่ะ นี่ค่ะ เผื่อใครสนใจอยากไปปลูกนะคะ มะยงชิดนี่จะมีรสชาติที่อร่อยและหวานมากเลย ก็ราคาไม่แพงเช่นกันค่ะ 50 บาทเองค่ะ ในแถวนี้นะคะจะมีสวนเบี้ยไม้พันไม้ค่ะมากกว่า 30 สวนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าใหม่จะพาไปชมค่ะว่าแต่ละสวนนั้นจะมีต้นไม้อะไรบ้างนะคะ นี่ลูกค้าก็เข้ามาซื้อกันเยอะเลยค่ะ กลับมาเลือกชมโมบายอีกรอบค่ะใหม่ชอบมากเลยค่ะ ต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านซะแล้วค่ะ นี่มีหลายแบบหลายสีให้เลือกเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะ วันนี้ใหม่พามาชมค่ำแล้วนะคะ ภาพอาจจะมืดไปหน่อยก็ขออภัยนะคะ แล้วก็อาจจะพาชมสวนไม่ทั่วถึงค่ะ อันนี้จะเป็น ต้นนกยูงเขียวแดงนะคะ นี่สีม่วงๆใบเขาจะสีม่วงสลับกับสีชมพูสวยมากเลย นี่แสงเงินแสงทอง 70 บาท ถัดมาทางด้านนี้นะคะ จะมีต้นบอนสีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ด้านนี้จะเป็นต้นนางไหมนะคะ ราคาก็ 1,500 บาท กระถางละ 1,000 บาทค่ะ มีหลายราคาเลยทีเดียว นี่ค่ะ มีบับเบิ้ลด้วยนะคะ นี่190 บาทค่ะ บับเบิ้ล มีเยอะเลย แต่น่าเสียดายค่ะวันนี้ใหม่มาใกล้จะมืดแล้วนะคะ ก็เลยทำให้เดินไม่ทั่วสวนค่ะ มีทั้งกระถาง 250 บาท 290 บาทก็มีให้เลือกเยอะเลย ส่วนด้านนี้จะเป็นสตรอเบอรี่สตาร์ค่ะ ไหมชอบมากเลยนะคะ เขาจะมีใบสีขาวจะมีจุดสีชมพูเล็กๆ ส่วนด้านนี้จะเป็น หน้าวัวค่ะ หน้าวัวนอกนะคะ สาวน้อยป่าแป้งก็มีค่ะ บอนอีเหนาสาวน้อยป่าแป้งก็เยอะมากค่ะ วันนี้น่าเสียดายมากเลยที่เวลาหมดลงเร็วนะคะ พาชมสวนไม่ทั่วถึงเลยนะคะ ในคลิปหน้านะคะ ใหม่จะพาท่านผู้ชมไปชมสวนอื่นๆบ้างนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ